สาม ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กรุงโมกาดิชู ประเทศโซมาเลีย ปฏิบัติการที่คิดว่าจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง กลับกลายเป็นศึกนองเลือดที่โลกจดจำ กองกำลังสหรัฐ ส่งหน่วยเดลต้าฟอร์สและเรนเจอร์เข้าจับกุมนายพลโซมาเลีย แต่ระหว่างปฏิบัติการเฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ Black Hawk สองลำ ถูกยิงตกด้วยจรวด RPG ทันใดนั้น ภารกิจเปลี่ยนจากจับกุมเป็นช่วยชีวิต ทหารราวร้อยกว่าคนต้องต่อสู้ท่ามกลางเมืองแคบ เต็มไปด้วยกองกำลังติดอาวุธหลายพัน เสียงปืน เสียงระเบิด และแรงกดดันจากทุกทิศทำให้การรบยืดเยื้อกว่า สิบห้า ชั่วโมง ผลลัพธ์ ทหารอเมริกันเสียชีวิต สิบแปด นาย บาดเจ็บกว่า เจ็ดสิบ ส่วนฝั่งโซมาเลียสูญเสียหลายร้อยถึงพันคน นี่คือ Battle of Mogadishu หรือที่คนรู้จักกันว่า Black Hawk Down เหตุการณ์ที่สะท้อนว่า แม้กองทัพที่ทันสมัยที่สุดในโลก ก็อาจเสียเปรียบได้ เมื่อศัตรูใช้ภูมิประเทศและความหนาแน่นของเมืองเป็นอาวุธ กว่า สามสิบ ปีผ่านไป บทเรียนครั้งนั้นยังถูกหยิบมาพูดถึง และถูกจดจำว่า แค่เฮลิคอปเตอร์สองลำตก ก็เปลี่ยนทั้งสงครามได้